คือเดียแบบจะต้องแบบดูแลแบบเป็นพิเศษมากๆค่ะ ในวันที่เราเจอแบบสกินแคร์ที่ใช่อ่ะ มันเหมือนเป็นกำไรชีวิตแหละ แล้วเราก็ใช้ต่อมาตลอดอะค่ะ เราก็จะไม่เปลี่ยน เพราะมันมันถูกต้องแล้วอะใช่ ปีนี้จะสามสิบเอ็ดค่ะ สามสิบเอ็ดแล้ว
โกงอายุนะเราอะเออหน้าตาโกงอายุมาก
โอ้ยขอบคุณค่ะ นี่แหละค่ะเห็นไหมคะเราต้องบำรุงไว้
จริงๆนี่พูดจริงๆนะเอ้ยไม่คิดไม่คิดว่าเลขสามจะมาเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ปีนี้ สามสิบเอ็ด แล้วค่ะ จริงๆ เป้าหมายของชีวิตเหรอ เดียก็ยังคงแบบตั้งใจทำงานในทุกๆวันแหละค่ะ เราก็ไม่ได้แบบมีอะไรที่แบบว่า โอ้โห จะต้องพิชิตให้ได้ เราก็รู้สึกว่าทำทุกวันให้มันดีในเวอร์ชันของเรานี่แหละค่ะ เดียเป็นคนแบบ simple มากๆ เป็นคนแบบไม่ได้แบบว่าต้องจัดงานยิ่งใหญ่อะไรเลยอะค่ะ คือถ้าง่ายๆนะแค่กินข้าวกับคนรอบข้างที่เราสนิทกันแค่นั้นเลยแบบจัดเล็กๆ ไม่มีแบบใหญ่โตอะไรอะค่ะ เพราะว่ามันเหนื่อยอะความรู้สึกเรานึกออกไหมคะแบบจัดงงจัดงานอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่สไตล์เราแค่นั้นเองค่ะ แต่ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ แต่เราแค่แบบเหนื่อยแล้วขอกินข้าวง่ายๆละกันมีจริงไหมเหรออ๋อคิดว่าเราหลอกๆเปล่าเหรอ
เออเหมือนเหมือน
ก็มีแต่คนพูดอย่างนั้น
เออ
ทุกวันนี้กองละครก็ยังไม่เชื่อ
เออก็ยังไง
เพราะว่าเธอใช้ชีวิตคนโสดมากๆ
เออใช่
มันก็สนุกดีค่ะทำให้ทุกคนงง หลอกให้ทุกคนงงแล้วแบบอะยังไง <laughs> ไม่หรอกแค่เราเป็นคนแบบไม่ได้แบบว่าโชว์ในด้านนั้นมากกว่า เราไม่ได้แบบว่าเปิดตรงเปิดตัวอะไรอะค่ะ ก็ไม่แปลกหรอกแล้วเราก็แบบโฟกัสงานให้คนแบบพูดถึงเราแต่เรื่องงานด้วยมันเลยแบบ ไม่ได้มีคนสนใจเรื่องนั้นอะมันก็มันก็เป็นข้อดีอีกแบบหนึ่งนะ มันจะไม่ค่อยปวดหัว <laughs> นึกออกไหมคะ
เออเราเห็นใช่ไหม
เห็น
แล้วมันคนมันเชื่อเยอะนะพี่เดีย
แล้วก็งงมากหนูก็งงสับสนไปหมดตัวหลอกตัวแทนไปหมด
เออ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 คืออย่างเขาพาดหัวว่าอู๋ธนากรเปิดตัวครบ
ใช่ เอาจริงๆสำนักข่าวนั้นก็แอบมั่วมากๆอยู่นะ คือแบบไม่ได้มีมูลอะไรเลย แล้วหนูกับพี่อู๋เนี่ยไม่ได้คุยกันนานมากแล้ว แต่ก็คือมีแค่แบบว่าทักทายพี่อู๋เป็นยังไงบ้าง happy birthday สมมุติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหนูไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะตอนเห็นข่าวเพราะรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วก็สงสารพี่อู๋มาก
เออ
สงสารเขาอีก
ไปดึงแกมาเอี่ยวทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มองเป็นเรื่องขำๆเลย คือมันก็มีคนที่เขารู้นะว่าแบบไม่น่าใช่มั้ง แต่ว่าถ้าคนที่เขาไม่ได้กรอง เขาก็มีคนที่เชื่อค่ะ
เยอะมากเลยนะ
เยอะมากตลกเนาะ
เออเยอะจริงๆนะ
เยอะแบบงงแล้วไม่หยุดลงเรื่อยๆลงใหม่มาทุกปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็เดียก็รู้สึกว่า ไม่รู้จะแก้ยังไงเหมือนกัน แต่เราก็ไม่ได้ action เพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นผลเสียอะไรกับเรา คือคนที่รู้ก็คือรู้อยู่แล้วไงคะ อย่างทุกคนพี่ๆอย่างเงี้ยยังต้องรู้เลยว่าเอ้ยไม่ใช่
เขาเขา